Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีครับพบกับสุรข่าวลิเวอร์พูลจากช่อง The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้นะครับซึ่งเป็นช่องลูกของชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลนะครับพบกับผมแอดมินเม้งเช่นเคยนะฮะ ข่าวผู้จัดการทีมคนใหม่ของลิเวอร์พูลนะครับโอ้โห เทไปทางฝั่งของอาร์เน่สล็อตเพียงแค่คนเดียวแล้วนะครับท่านผู้ชมตอนนี้กำลังเริ่มต้นการเจรจานะครับ โดยทางฝั่งของสื่อต่างๆเนี่ย เป็นสื่อชั้นนำของอังกฤษก็บอกว่าน่าจะเป็นคนนี้นะครับพลิกโผจริงๆแล้วทางด้านของอาร์เน่สล็อตเนี่ย มีโปรไฟล์ที่ตรง ตามสเปคที่ลิเวอร์พูลต้องการทุกอย่างนะครับท่านผู้ชม ฉะนั้นแล้วนะครับค่าเหนื่อยก็ไม่แพงด้วยนะครับค่าสัญญาก็จุ๋มจิ้มนะฮะอาจจะบรรจบกันนะครับต้องรอติดตามชมกันนะครับตอนนี้พุ่งทะยานขึ้นมาเป็นเต็งหนึ่งแล้วนะครับกับการเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของลิเวอร์พูล โดยทางด้านของ อาร์เน่สล็อตเนี่ยเขามีฉายานะครับว่าเป็นเป๊ปแห่งฮอลแลนด์หรือว่าเป๊ปดัตช์ ซึ่งลิเวอร์พูลแน่นอนนะครับควักกระเป๋าไม่แพงแน่นอนถ้าหากตั้งอาร์เน่สล็อตคุมทีม โดยล่าสุดนะครับหงแดงเนี่ยพร้อมแต่งตั้งเลยนะครับโดยสื่อลูกหนังยันว่าลิเวอร์พูลพร้อมแต่งตั้งอาร์เน่สล็อต กุนซือของทีมเฟเยนูร์ดให้มารับตำแหน่งเจ้านายใหญ่คนใหม่ในถิ่นแอนฟิลด์อย่างแน่นอนเนื่องจากสโมสรจะจ่ายเงินค่าชดเชยก้อนเล็กๆเท่านั้นนะครับเพื่อแลกกับการได้เจ้าของฉายาเป๊ปกัวเดล่าแห่งลีกดัตช์มารับงานต่อจากเจอร์เก้นคล็อปนะครับ โดยลิเวอร์พูลของเราสอจะเอาคนนี้นะครับหลังจากที่ก่อนหน้านั้นน่ะชาบีอลอนโซนะครับปฏิเสธไม่มาคุมทีมลิเวอร์พูลนะครับและล่าสุดรูเบนอมริมที่โดนลือกับลิเวอร์พูล นะครับก็ไม่มาบรรจบกันเนื่องจากเรียกค่าเหนื่อยแพงนะครับ แล้วก็ ทาง ลิเวอร์พูลเองนะครับ ก็เลยเลิกสนใจไม่ได้อยู่ในเรดาร์นะครับเหมือนที่สื่อเขาโมเมขึ้นมา ตอนนี้นะครับก็ตกเป็นข่าว ที่จะไปดึงตัวอาร์เน่สล็อตเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ เป็นเต็งจ๋าเลยนะฮะแทนที่รูเบนอมริม ที่ เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาบินมาเจรจากับเวสต์แฮมตอนนี้ เจรจากันไม่ลงตัวนะครับเรียกค่าเหนื่อยแพงเวสต์แฮมสู้ไม่ไหวก็ได้ข่าวว่ากลับประเทศโปรตุเกสไปแล้ว แล้วก็เมินก็เสนอของคุณคอนเวสต์แฮมยูไนเต็ดไปนะครับสำหรับรูเบนอมริม ต่อกรณีดังกล่าวนะครับอาร์เน่สล็อตกุนซือของทีมเฟเยนูร์ดนะครับเดอะไทม์เนี่ยรายงานมาว่าหงแดงพร้อมดึง เจ้านายใหญ่ในวัย สี่สิบห้า ปีมาคุมทีมอย่างแน่นอนแม้เขาจะเหลือสัญญากับสโมสรเฟเยนูร์ดถึงปี สองพันยี่สิบหก แต่มีค่าสัญญานะครับเพียงแค่ แปดจุดหก ล้านปอนด์นะครับซึ่งเป็นเม็ดเงินที่ย่อมเยา กับการพลากนะครับ อาร์เน่สล็อตมาสู่ลิเวอร์พูลนะครับ โดยอาร์เน่สล็อตเนี่ยนะครับ มีฉายาว่าเป็นเป๊ปกัวเดียล่าแห่งลีกดัตช์นะครับ โดยเขาโปรดปรานระบบการเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง และคุมทีมเล่นเกมรุกอย่างดุดันจนทำให้แนวทางการทำทีมของอาร์เน่สล็อตเนี่ยไปเข้าทางไมเคิลเอเวิร์ด ซี อี โอ ของลิเวอร์พูลรวมทั้งริชาร์ดฮิล ว่าที่ผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ของสโมสรหงส์แดงด้วยนะครับ นอกจากนี้สล็อตก็เป็นเพื่อนกับเป๊ปไลเดอร์มือขวาของเจอร์เก้นคล็อปด้วยโดยมีผลงานพาเฟเยนูร์ดคว้าแชมป์ลีกกังหันลมมาแล้วในซีซั่นนี้ รวมทั้งได้แชมป์ดัตช์คัพมาหมาดๆเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาด้วย จากเกมชนะ เอ็น อี ซี ในเจเมเกน หนึ่งศูนย์ นะครับโอ้โห แฟนๆนะครับคอยดูนะครับการทำทีมเป๊ปกูเดล่าลีกฮอลแลนด์นะครับโอ้โหสุดยอดจริงๆนะฮะ หลังจากที่ตกเป็นข่าวว่าจะได้มาคุมทีมลิเวอร์พูล นะครับเรามาดูกันหน่อยนะครับไลน์อัพ หงส์ในยุคของสล็อตนั้นจะเป็นยังไงนะฮะ โมซาลาห์อาจลาทีม และก็จะเซ็นสัญญาสามแข้งใหม่ ไลน์อัพลิเวอร์พูลในยุคของกุนซืออาร์เน่สล็อต ต้องบอกว่าพลิกโผกันอย่างมากนะครับเมื่อ ชื่อของอาร์เน่สล็อตเทรนเนอร์ของเฟเยนูร์ดเนี่ยกลายเป็นเต็งหนึ่งที่จะก้าวเข้ามารับงานกุมบังเหียนลิเวอร์พูลแทนที่เจอร์เก้นคล็อปที่ประกาศวางมือหลังจบฤดูกาลนี้ ก่อนหน้านี้ชื่อของจาบีอลอนโซนะฮะและโรเบน อมริมก็มีลุ้นที่จะเป็นทายาทของเจอร์เก้นคล็อปแต่สุดท้ายไม่สำเร็จนะครับ ล่าสุดนะครับ สล็อตมีความเป็นไปได้สูงมากที่จะเข้ามากุมบังเหียนหงแดงและถ้าหากเป็นความจริงแล้วแล้วก็งานนี้กุนซือชาวฮอลแลนด์มีแผนที่จะเสริมทัพและปรับทีมพอสมควรนะครับ สล็อตเป็นชื่อที่คุ้นเคยสำหรับแฟนบอลอังกฤษเพราะก่อนหน้านั้น ท็อตแนมฮอตสเปอร์เคยพยายามที่จะดึงตัวเขามากุมบังเหียนแล้วเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาแต่ปัญหาเรื่องข้อตกลงทางด้านการเงินกับเฟเยนูร์ด ทำให้ไม่สามารถประสบความสำเร็จและสุดท้ายต้องไปดึงตัวอังเก้ปอสเตโคกูมาแทนนะครับ โดยสล็อตนะครับโค้ชในวัย สี่สิบห้า ปีถือว่าผลงานไม่ธรรมดานะจ๊ะ เพราะเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาสามารถนำเฟเยนูร์ดคว้าแชมป์ลีกฮอลแลนด์ในซีซั่นปัจจุบันคว้าแชมป์ ดัตช์คัพ แต่หากการเข้ามาทำงานในถิ่นแอนฟิลด์จะปั้นเดอะเรดได้ไหมและขุมกำลังตัวจริงจะมีรูปร่างหน้าตายังไงงานนี้ต้องลองพิจารณากันทีละตำแหน่งนะครับ เริ่มต้นที่ระบบการเล่นสล็อตคงจะใช้แผนการเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง เป็นหลักซึ่งสามารถยืดหยุ่นเพื่อรองรับแนวรุกพรสวรรค์สูงที่อยู่ในทีมหลายคน เขาเคยใช้แทคติกนี้แล้วในสมัยคุมทีมอาซัดอัตมาและเฟเยนูร์ดและที่การแผนดังกล่าวทำให้ลิเวอร์พูลไม่ต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากนักเพราะทีมเล่นระบบคล้ายๆกันนั่นก็คือ สี่ สาม สาม ในยุคของเจอร์เก้นคล็อปนะครับ ในส่วนของตำแหน่งผู้รักษาประตูและแผงแบ็กโฟร์ถ้าหากไม่มีอาการบาดเจ็บรบกวน ซึ่งแน่นอนว่าอาลิซงเบเกอร์ยังคงเป็นมือหนึ่งต่อไป ตามด้วยเทนต์อเล็กซานเดอร์โน อิบราฮิมาโกนาเต้เวอร์กิฟฟันไดและแอนดรูโรเบอร์สันยังคงเป็นตัวเลือกแรก อย่างไรก็ตามครับด้วยระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นั้นหมายความว่าสล็อตอาจจะต้องการเซ็นสัญญากับกองกลางตัวรุกเพิ่ม เพราะนอกจากโดมินิก โซบอสไลแล้วนะครับลิเวอร์พูลยังขาดผู้เล่นที่มีความสามารถในด้านนี้อยู่ ดังนั้นจึงเป็นเหตุผลที่เขาอาจจะแนะบอร์ดบริหารให้เซ็นสัญญากับเทิร์นส์คูปไมเนอร์ มิดฟิลด์ของอตาลันตาซึ่งเดอะเรดรู้พิษสงกันเป็นอย่างดีนะฮะ คุสไมเนอร์โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นนะครับกับอตาลันตาโดยเป็นส่วนหนึ่งของทีมที่จัดการถลุงลิเวอร์พูล สามศูนย์ คาถิ่นแอนฟิลด์ในเกมยูฟ่ายูโรปาลีกรอบก่อนรองชนะเลิศนัดแรกโดยสตาร์ชาวฮอลแลนด์ในวัย ยี่สิบหก ปีซัดไปแล้ว สิบเอ็ด ลูกกับ สี่ แอสซิสต์ในซีซั่นนี้และเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกเป็นหลักนะครับ และที่สำคัญสล็อตรู้จักฝีเท้าเป็นอย่างดีเพราะเคยร่วมงานกันแล้วสมัยกุมเงียนอัสมา ในช่วงระหว่างปี สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ นะครับ ขณะที่นักเตะอีกรายที่สล็อตเป็นแฟนบอลตัวยงนะฮะนั่นก็คือทางด้านของเตโกฮิเมเนสโดยเป็นกองหน้าของทีมเฟเยนูร์ดซึ่งตอนนี้ซัดแล้ว ยี่สิบสี่ ประตูกับ เจ็ด แอสซิสต์ลงเล่น สี่สิบ เกมในฤดูกาลนี้โดยสำหรับหัวหอกในวัย ยี่สิบสาม ปีนะครับก็ได้รับการจับจ้องตาเป็นมันจากทีมชั้นนำในยุโรปมากมายด้วยนะครับและถ้าหากย้ายมาร่วมทีมกับเจ้านายเก่าอย่างอาร์เน่สล็อตที่ลิเวอร์พูลเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่สุดยอดเลยนะครับ จากการที่ดาร์วินนูเยสยังขาดความเฉียบคมส่วนดิโก้โจต้าก็มีปัญหาการบาดเจ็บรบกวนอย่างต่อเนื่องดังนั้นการได้ฮิเมเนสมาร่วมทัพถือว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับตำแหน่งหน้าเป้าของทีมนะครับ สำหรับอีกปัญหาที่สล็อตเตรียมที่จะทำการแก้ไขนั่นก็คืออนาคตของโมซาลาห์ที่เหลือสัญญาจนถึงเดือนมิถุนายนปี สองพันสิบห้า และทีมจากลีกซาอุดิอาระเบียพร้อมทุ่มเงินหนึ่งตัวไปร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์แน่นอนว่าสโมสรมีแววปล่อยบังโมถ้าหากได้ค่าตัวที่เหมาะสมดีกว่าเสียโมซาลาห์ไปแบบฟรีๆในช่วงซัมเมอร์หน้า ตั้งกรณีดังกล่าวงานนี้นะฮะเกิดขึ้นจริงๆ สล็อตอาจจะดึงตัวจาร์ลอตโบเว่นจากสโมสรเวสต์แฮมยูไนเต็ดหรือเปโดเนโตดาเตวุนฮอตันมาร่วมทีมแต่ดูเหมือนว่าโบเว่นจะมีภาษีดีกว่าตรงที่ไม่ค่อยได้มีอาการบาดเจ็บมากนักซึ่งต่างจากเนโตมีปัญหาการบาดเจ็บบ่อยครั้งในซีซั่นนี้ ที่สำคัญโบเว่นยังมีจุดเด่นในเรื่องการยิงประตูด้วยโดยเขาซัดไปแล้วถึง สิบเก้า ลูกจากทุกรายการให้กับทัพกุนคอนดังนั้นนี่คือตัวแต่ตัวแทนที่เหมาะสมอย่างยิ่งถ้าหากทีมต้องขายซาร่าออกไปนะครับ ก็เป็นยุคแห่งการเปลี่ยนแปลงนะครับท่านผู้ชม เรามาดูคาดการณ์ สิบเอ็ด ตัวจริงลิเวอร์พูลในยุคของอาร์เน่สล็อตกันหน่อย ผู้รักษาประตูนะครับจะเป็นอลิซงเบเกอร์กองหลังเทนอเล็กซานเดอร์โน อิบราฮิมาโกนาเต้เวอร์กิฟไนแอนดรูโรเบอร์สัน กองกลางโดมินิกสบอสไลอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ กองกลางตัวรุกเทิร์นสคูสไมเนอร์ ปีก จารอดโบเวนทางด้านขวาลุยดิอาร์ตทางด้านซ้าย ส่วนกองหน้าเป็นซานติโก ฮิเมเนสนะครับ โดยระบบการเล่นก็จะเปลี่ยนเลยนะครับท่านผู้ชม แต่ก่อนในยุคของเจคอบใช้ สี่ สาม สาม นะครับก็จะปรับมาเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง นะฮะ ตามกุนซือผู้เป็น ที่ได้รับฉายาว่าเป๊ปกัวดิล่าแห่งฮอลแลนด์นะครับนั่นก็คืออาร์เน่สล็อตนะครับ มักอยู่บ่ละครับพ่อแม่พี่น้อง ก็นี่คือ line up ที่ทางสื่อเขาทำขึ้นมานะครับต้องมาลุ้นกันหลังช่วงจบฤดูกาลนะครับตอนนี้ภารกิจเราส่งเจอร์เก้นคล็อปดีกว่านะฮะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะฮะซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ